ยินดีกับแพรวพราวแสงทองค่ะออกมาประกาศข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยหมอลำยอดกตัญญูกับสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กเต่าอุดรพาเพลินและหลายคนยังคงจะทราบดีว่าสำหรับเจ้าตัวน้อยนั้นก็คือน้องนาริตะนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าสาวหมอลำชื่อดังอย่างแพรวพราวแสงทองหมอลำยอดกตัญญูมีแฟนๆที่ติดตามกันอย่างมากมายเลยทีเดียวหลายคนเองคงจะได้เห็นถึงความน่ารักกันไปแล้วนะคะกับความหวานของคู่นี้ค่ะแต่ล่าสุดโมเมนต์ที่ทำเซอร์ไพรส์เมื่อถึงด้านของแพรวพราวเองออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะลูกของขวัญสุดพิเศษในวันเกิดของนาริตะในที่สุดแม่ก็ได้น้องมาตอนนี้หนูน้อยครบ6 เดือนแล้ว มาลูกจ๋าขอบคุณในทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้นะกับโมเมนต์นี้ทางทีมงานเองเนี่ยก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ